Boy Series สนุกกันทุกวันเสาร์ สนับสนุนโดย ดอกจัน 491199 พยากรณ์เจาะลึกทุกมุมชีวิตกับคลับพยากรณ์
ศิลปินที่ดี อันดับแรกต้องมีวินัยก่อนเลยค่ะ
มีความกล้าแสดงออกค่ะ
พยายามทำมาให้ดีที่สุดค่ะ
สมมุติว่าเรารู้ว่าตัวเรามีอะไรเนี่ยแล้วก็กล้าที่จะโชว์มันออกมานะคะ
ไม่อยากจะให้คิดว่ามันเป็นอะไรที่แบบว่า hard มากๆค่ะ หรือว่าแบบหนักมากๆอยากจะให้มันเป็นอะไรที่แบบว่าทำให้เรามีความสุขมากกว่า ต้องมีความรับผิดชอบสูงนะคะ
ต้องขยัน
ก่อนที่พวกเราจะได้มารวมตัวกันเป็น 321 เนี่ย ต่างคนต่างมากันคนละที่เลยค่ะ
สิ่งที่ยากก็คืออาจจะเป็นเรื่องทีมเวิร์กเพราะมันสำคัญมาก
ๆ อยากจะเห็นความสามารถนะคะของเด็กรุ่นใหม่
ทุกคนมีโอกาสเท่ากันค่ะ
ความฝันนะเนาะถ้าเกิดแบบไม่วิ่งไล่ตามมันก็ไม่ถึงสักทีอะ
ถ้าคุณพร้อม คุณคือศิลปินคนต่อไป We are Show
ช่วยลุ้นกันต่อด้วยนะครับว่าเพื่อนคนไหนเนี่ยจะมีความสามารถเข้าตาจนได้มาเป็นศิลปินนะครับผมที่พร้อมจะมีผลงานนะฮะแล้วก็โชว์เจ๋งๆนะฮะในเร็วๆนี้แน่นอนครับ
ส่วนตอนนี้นะครับเวลาของพวกเรา 3 คนก็หมดลงแล้วนะครับผมเจอกันใหม่วันเสาร์หน้าเที่ยง 25 นะครับรับรองว่ามีเรื่องดีๆ เรื่องโดนๆมาอัปเดตให้เพื่อนได้ฟังกันแน่นอนนะครับและอาทิตย์หน้านะครับยังมี MV ถามไม่คิดของเฟย์ฟางแก้วด้วย ใครอยากชมก็ห้ามพลาดนะครับผมสำหรับวันนี้เราไปแล้วนะครับเจอกันใหม่เสาร์หน้า
สวัสดีครับ
Turn me, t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 urn me on.
รักไม่อยากไม่อยากไม่อยากเอาถ้าใจมันอยากรัก
Turn me, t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 urn me on.
เธอคนเดียวคนเดียวเท่านั้น oh that turn me on.
Alright, my girl, just stand and keep it real. That's right, oh girl, let's keep me on your way.
ก็ใจมันจะอยากแบบเนี้ยจะไปฝืนมันทำไม baby
เปิดใจ and let me in.